สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนโรงเรียนร่มเกล้า นะครับ หรือว่านักเรียนที่สนใจเข้ามาดู ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ วิดีโอนี้จะทำขึ้น วันที่ 5 ครับ มกราคม 2564 ซึ่ง นำมาใช้จากการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ แต่ว่าในทางระยะยาวเนี่ยไม่ได้อยู่แค่การสอนออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะคุณครูวางแผนที่จะ เอาวิดีโอต่างๆ เหล่านี้ลงในช่อง YouTube นะครับ KUMRON Channel ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างฝั่งนี้นะฮะ <laughs> ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนกด Subscribe นะครับ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเอาวิดีโอลงถัดไปนะฮะ สำหรับวันนี้มาอัด วิดีโอสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สายวิทย์ทั้งหมดเลยนะครับทั้งไฟล์นี้เลย นะครับ ก็เกี่ยวเนื่องจากเราเรียนเรื่องเสียงผ่านมาแล้วนะครับ ผ่าน สมบัติของเสียงทั้ง 4 ข้อนะครับ สะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบนนะครับ แต่ว่า สัปดาห์นี้ นะครับ เป็นสัปดาห์ของระดับเสียงถัดจากความเข้มเสียงนะครับ ความเข้มเสียงที่ต่ำที่สุดที่หูมนุษย์ได้ยินนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 12 วัตต์ต่อตารางเมตร ซึ่งมันเป็นค่าที่น้อยมากๆอ่ะ มันเป็นค่าที่น้อยมากๆ จึงจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนแปลง การสื่อสารของความเข้มเสียงใหม่ เพราะมันสื่อสารกันยากนะครับ เบาที่สุดแล้ว 10 ยกกำลังลบ 12 แล้วถ้าดังที่สุดที่ทนฟังได้ก็คือ 1 วัตต์ต่อตารางเมตร นะครับ มันเป็นค่าที่กว้างมากลบ12 10 ยกกำลังลบ12 ถึง 1 เนี่ย มันเป็นค่าที่ไกลมาก ไม่สะดวกต่อการสื่อสารกันแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงอาศัยสเกลของลอการิทึมนำมาใช้เพื่อสื่อสารกัน เปลี่ยนจากความเข้มเสียงใช้คำว่าระดับเสียงแทน เพราะฉะนั้นระดับเสียงยังอาศัยข้อมูลจากความเข้มเสียงอยู่ในการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปใช้อีกสเกลหนึ่งก็คือลอการิทึมนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ I ตัวนี้นะ ย่อมาจากภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า intensity นะฮะก็คือความเข้มเสียง P ตัวนี้ก็มาจาก power ฮะ A area เพราะฉะนั้น intensity เท่ากับ power ส่วนด้วย area ประเด็นมันอยู่ที่ area ฮะ area ก็คือพื้นที่ ของเสียง ที่กระจายไป ถ้าเสียงเป็นจุดเล็กๆครับ เป็นจุดเล็กๆ เสียงจะกระจายไปในรูปแบบของทรงกลมฮะไปทุกที่ทุกทางเลย ไปอ้อมหัวก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ นะครับ ดังนั้นพื้นที่ตัว A ตัวเนี้ย ถ้านักเรียนจำได้นะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มันจะเปลี่ยนเป็น 4 พาย r กำลังสองครับ ก็คือ พื้นที่ทรงกลม นะครับพื้นที่ทรงกลมนี่ทบทวนสัปดาห์ที่ 2 ให้นะครับส่วน ยกกำลังสองนี่จริงๆมันไปอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวครูแก้ให้ก่อนนะครับตารางเมตรเป็นวัตต์ ถูกต้องแล้วนะครับ มีอันนี้กันหนึ่งนะครับที่เป็นตารางเมตรอยู่ข้างหลัง โอเค ดังกว่านี้ก็เกิดอันตรายนะครับดังกว่า1วัตต์เกิดอันตรายแน่นอน ทีนี้มาดูสเกลใหม่ที่เราเลือกใช้ฮะสเกลที่เราเลือกใช้เป็น เกี่ยวเนื่องกับระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงที่หูมนุษย์ ได้ยินก็คือ0ถึง120เดซิเบลซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนของความเข้มเสียง10ยกกำลังลบ12มาถึง1นี่แหละนะครับมันเป็นค่าเดียวกันสังเกตไหมครับว่าค่ามันแคบลง0ถึง120มันแคบลง เมื่อกี้ไม่ใช่0ถึง120 10ยกกำลังลบ12มาถึง1ซึ่งไกลมากๆไม่สะดวกแน่ๆนะครับดังนั้นสเกลใหม่ของเราใช้ ทักษะ นักเรียนต้องไปทบทวนทักษะทางคณิตศาสตร์ลอการิทึมมาครับ โอเคมาดูหน้าตาของ สเกลเดซิเบลกันนะครับ เขาใช้ตัวแปรระดับเสียงเป็นตัวบีตานะฮะ บีตาเท่ากับ log เท่ากับ10 log i ครับ ส่วนด้วย i 0 i 0ก็คือ intensity ต่ำที่สุดที่มนุษย์ได้ยินมีค่าเท่ากับ10ยกกำลังลบ12วัตต์ต่อตารางเมตร ส่วน i ข้างบนเป็นความเข้มเสียงใดๆที่เราอยากทราบว่าเมื่อความเข้มเสียงนี้ระดับเสียงจะกี่เดซิเบลให้เราสามารถนำมาแทนได้เลยนะครับ ส่วนการแทนค่าเดี๋ยวไปต่อในวิดีโอหน้านะครับส่วนอันนี้ เป็นสมการ ระดับเสียงหน้าตาใหม่แบบนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องงง นะครับมันสืบเนื่องมาจาก ความกว้างของ ความเข้มเสียงมันกว้างเกินไปเลยเลือกใช้ระดับเสียงแทนหน่วยที่ใช้เดซิเบลหน้าตาเขียนแบบนี้นะครับ D เล็กแล้วก็ B ใหญ่โอเคครับสำหรับวันนี้วันที่5มกราคมนะครับคุณครูอัดเพื่อม.5 ทั้งหมดเลย รอบเดียวทีเดียว สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับ